อ่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกคน วันนี้อยู่กับยูมิเอง วันนี้ยูมิเนี่ยจะมาเล่นแบบนี้อีกแล้ว เฮ้ย มาถึงก็เอาเลยเหรอ แต่อันนี้เป็น อี พี สองแล้ว อี พี แรกคือพี่ยูมิลืมเปิดไมค์ <laughs> มันก็เลยไม่มีเสียง และขี้เกียจเล่นใหม่เพราะด่านมันก็เล่นยากออกมากๆ จึงก็เลยแบบว่าเปิดไมค์ใน อี พี สองนี่แหละ ส่วนถ้าหากว่าการตัดต่อพี่ยูมิไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยละกัน อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ยูมิจะผ่านได้ไหม เอาละ มองหานะเนี่ย เอาจริงอันนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะเฮ้ย มาอย่างนี้ก็เสร็จเลยเนี่ย เดี๋ยวตามคนที่ดู มา อันนี้เนี่ยพี่ยูมิก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะผ่านได้ไหม อืมมีบ้างวะเนี่ยตรงไหนวะเนี่ย ไอ้จ้ามันเด้งให้เห็นขนาดนี้ก็เข้าไปสิ สีส้มเพราะสีส้มเหมือนว่าจะเห็นในห้องเมื่อกี้นะเดี๋ยวกลับไปก่อน โอเคนี่ไง โอเค จะไปสีเหลือง คือสีเหลืองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงไหนวะเนี่ย โอเคไม่ไม่มี อันนี้สีเขียว อ้าวเรากลับมาตรงนี้อีกแล้วเนี่ย เฮ้ย อ๋อตัวนี้ไม่ไอตัวตัวนี้ไม่เป็นไรโอ้โหตัวนี้ตกใจหมดนึกว่ามันจะทำอะไรได้ อะไรตามมา มีไหมเนี่ย สีเหลือง เนี่ยอะไรระเบิด พอเติมเดินผ่านมาตรงแถวนี้บ่อยเนี่ยไม่น่าจะมีนะ น่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแน่ๆมาเนี่ยเราไปก่อน ไหนนะไหนนะ อ่านี่ไงนี่ไงเจอละ โอเคโดดไป ชิบหาย เรียบ กลัวตกอยู่เหมือนกันนะ ไอ้ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคืออันนี้คือพี่ยูมิใช้เครื่อง Xbox เพื่อเป็นการเล่น จะเรียกว่าเล่นยากอยู่นะ คือตอนแรกจะใช้ พี ซี แหละ แต่ว่า พี ซี นั้นเกิดมีปัญหานิดหน่อย ถึงไม่สามารถได้ น่า ไอ้สีเขียวเนี่ยจำได้จำได้ว่ามีอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เราเราเราเดินข้ามอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าจำได้อยู่ จะมีอะไรโผล่ไหมเนี่ยทำไมภาพมันซาจัง กลัวเหมือนกันนะว่าจะมีอะไรโผล่ นี่ไง pickaxe น่าจะเป็นห้องไอ้นั่นนั่นแหละ ห้องเราห้องเดิมที่เราเคยเข้ามาแหละ เอ้าทำไมมีปลั๊กหลุดด้วย อ๋อเราต้องต่อปลั๊กด้วย เปิดประตู ตรงนี้มีสีม่วงอันนี้ต้องจำไว้ถ้าไม่จำเนี่ยเดี๋ยวลืมขึ้นมานี่เดินหาทางไปต่อไม่ได้ โอ้ย โอ้ จะตกไปเนี่ย กลัวตกอยู่เหมือนกันเนี่ย ค่อยๆแล้วกันค่อยๆขยับอนาล็อกแล้วกัน ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกถ้ารีบเกิน เฮ้ยอะ สีฟ้าห้องไหนกันเนี่ย มีสีแบบนี้อยู่ น่าจะห้องนั้นหรือเปล่านะห้องระเบิดหรือเปล่า พอจำพอจะจำได้อยู่ไหม หรือว่าเราจำผิดอะไม่รู้เหมือนกันเตือนไปก่อน นั่นไง ยังพอจำทางได้อยู่ เฮ้ยกระตกตก มันโดดข้ามได้ปะ ไอ้ยะ จะตกจะตก ไอ้ยา เล่นผ่านแล้ว สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ยเหมือนเคยเดินผ่านมาอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ใกล้ๆห้องไอ้ห้องสีเหลืองๆอะ ไม่ใช่ดิ ห้องที่มันใช้ไฟฟ้าอะ อ๋อ เก็บเก็บเก็บ อ่ะ เดินหาก่อน ตรงนี้มันเข้าได้ฮะ มันห้องอะไร เฮ้ย นี่ไง ไปให้น่าจะเอาไว้เผายายแมงมุม อันนี้จำได้จำได้ไม่ลืมหรอก นี่ไง ได้แล้ว <laughs> สีม่วง ไม่รู้ว่าสีม่วงของอันนี้หรือเปล่านะ ไปดูว่า เฮ้ย โอเค รอดมาได้ไงไม่รู้เมื่อกี้ เดินติดบันได เดินติดประตูเมื่อกี้เนี่ย รอดได้เฉยเลย โอเค เข้าไป ห้องแนวล็อกออบบี้อย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยชอบเอาซะเลย เพราะมันมองยากเอามากๆเลยเนี่ย โอ้ยเกือบตกกระตก ตรงไหนดีอะ เอาเงี้ย อย่า นี่ไงแฉลง แฉลงเนี่ยเหมือนจะเห็นห้องไอ้นั่นอยู่นะ ไอ้ห้องสีเขียวนะ เฮ้ย ชิปแล้วฮะ โอ้ย ไม่เป็นไร ยังมีอีกชีวิตหนึ่ง <laughs> ยังไม่ตาย ยังมีอีกชีวิต คือบางครั้งเนี่ยแบบเราก็ไม่สามารถคาดเดาไปได้ว่ามันจะมาดักหน้าเราเนี่ย ไปละ นี่ไง นี่ห้องสีชมพูก็คือต้องห้องห้องแดงๆนั่นน่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกอ่ะ ก็คือห้องเริ่มต้นที่เราเอาสีแดงไปราดนั่นแหละ อันนี้จำง่ายอยู่ เฮ้ย หาย อะไรของมันเลย เฮ้ยแต่ก็อย่างน้อยก็พอมันพาเรามาหาเร็วอยู่ <laughs> ไม่ช้าไม่อะไร จะได้ไม่ต้องตัดคลิปนาน ต่อปลั๊กซะหน่อย โอเค ห้องสุดท้าย <laughs> เอาละเดินไป เรียกว่าอันนี้มันจะเล่นง่ายมากเลยแทบจะ ถ้ามันไม่ติดตรงที่เราไม่มีสีแล้วแบบมันเดินมาดักหน้าเราเนี่ยค่อนข้างแบบ <laughs> เขียดมากเลยบางตัวเนี่ย คือบางครั้งแบบเราเราเราจะแอบอีกทางนึงมันก็มาอีกทางหนึ่งไม่รู้มันรู้ได้ไงว่าเรามาตรงนี้ โอเค อะไรเนี่ยทำไมมีห้องลางๆตรงนี้เข้าได้ปะ เฮ้ยห้องลับนี่ โอ้ทำไมเราไม่สังเกตเห็นวะเนี่ย มีห้องลับอยู่ตรงนี้ด้วย โอเค อันนี้อะไรวะเนี่ย อ่ะเราก็เก็บสีไป สีขาวให้เรานำไปจุดเริ่มต้นของเราก็เพื่อรับฉากจบ อ่ะเดี๋ยวเราไปกัน เราก็ต้องเอาทางสีขาวเนี่ย ไปถึงที่จุดจบให้ได้ก็คือไปถึงที่จุดเริ่มต้นก็คือจุดเกิดของเรานั่นแหละ นำมันกลับไป หายละชิบหายละ เอาละรีบไปรีบไปรีบไป เดี๋ยวจะไม่รอด เรียบร้อยเราถึงที่หมายแล้ว อันนี้มีเส้นทางให้เราเลือกอันนี้ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคนดูเนี่ยช่วยเลือกตัดสินใจให้ยูมิหน่อย ยูมิก็ไม่รู้จะเลือกประตูไหนดี ทางเลือกเนี่ยพี่ยูมิให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนเลือกให้พี่ยูมิแล้วกันว่าจะให้พี่ยูมิเลือกเส้นทางไหน